เอารับกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับน่าอยู่ผมเหนือนะ ตอนนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า sea judgement นะฮะ อ่า ก็ มา อันนี้ผมลองเปลี่ยนแอปอัดนะ ไป วันนี้มาสอนเสกบอสแชงคูดกัน สิ่งแรกที่เราต้องมีคือ Key of Revenants นะฮะ นี่ อันนี้เลย อ่ะ อย่างที่สองให้เรามาคุยกับ Swordman Buddy ที่เกาะเวลสี่ร้อยนะฮะ คุยกับมัน ถ้าไม่มีเสียงเกมขออภัยแอปนี้มันไม่เสียงเกมไม่ได้ Hello my friend is coming ถ้าเขียนนี้ my friend is coming นะฮะ แปลว่าเราสามารถเสกบอสได้ ถ้าไม่มีเราไม่สามารถเสกบอสได้ เราไปดูเกาะที่สามารถเสกได้กัน นะฮะ เดี๋ยวจะพาก่อนแล้วค่อยใส่กุญแจนะ ซื้อฮาคิที่เกาะเอ่ออะไรวะทำไปแล้ว ไม่รู้ปล่อยก่อน นะ ขอทำคลิปนี้ก่อน รอแป๊บ เอ่อ ขอซื้อเรือก่อน เกาะแรกที่เราต้องไปคือเกาะบากี้ อยากเปลี่ยนผลโว้ย แต่แต่ก็เปลี่ยนไม่ได้ แต่ก็ไม่อยากเปลี่ยน เพราะผลที่ผมใช้อยู่มันเป็นผลที่เออยังไม่เข้าเกม แย่เครียดว่ะ ไป อ๋ออ๋ออ๋อเรือช้า อย่างแรกให้เราไปเกาะบากี้ มันจะมีรูกุญแจอยู่ เดี๋ยวผมจะพาไปทุกเกาะก่อน แล้วค่อยใส่ทีละเกาะว่าอันไหนใส่ได้ อันไหนใส่ไม่ได้ นะฮะ จะพาไปทุกเกาะก่อนว่าเกาะไหนใส่อะไร ไม่ใส่อะไร นะ เออขออภัยด้วยถ้ามีเสียงรบกวน โคตรร้อนเลย ทำไมเรือช้าจังวะ ถ้ามีเสียงพัดลมขออภัยด้วยฮะ ร้อนเกิน ก็ให้พวกนี้ เอ่อ ให้น้องน้องพวกนี้ เอ่อ เพื่อนๆพวกนี้ก็ไปรอไปรอเกาะสโมเกอร์ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยเสก อ่ะ จุดแรก ตะวันเดชใช้พลังเอ่อ ไอ้นั่นบินแมวนะฮะ จุดแรกจะอยู่ตรงนี้ฮะ นี่ มันจะมีรูเราใส่ แต่ผมยังไม่ใส่ มาบอกจุดกัน อ่ะ จุดแรกตรงนี้เลย เกาะบากี้ จุดที่สอง ไปที่เกาะ เอ่อ เขาเรียกเกาะอะไรนะ อ่ะ Snow Island Snow Island นะฮะ เกาะหิมะ ต่อไปก็เราไปเกาะ เอ่อ เกาะเขาเรียกเกาะอะไรนะ อืม เกาะชาบันดี้ นะฮะ มา วิชะบินไป มีเสียงพัดลมขออภัยอีกรอบ ร้อนโคตรๆ ก็เกาะบากี้ให้เรา เอ่อ ส่วนเกาะหิมะนะครับ ให้เราไปเกาะนี้ ใช่ แอลลี่กันไว้ หรือไม่ต้องแอลลี่ก็ได้ เซตสปาไว้ก็ดี อ่ะ ให้ลงมานี้ฮะ เข้ามานี้ แล้วมีรูกุญแจใส่ ผมยังไม่ใส่แล้วกัน ไปดูเกาะสุดท้าย เกาะสุดท้ายจะอยู่ด้านหลังนู้น นี่ฮะ เกาะสุดท้ายจะเป็นเกาะชาบาดี้นะ ก็นี้มาทำกันก่อน ใช่ครับ แอลลี่กันไว้ แป๊บนะ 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 รอพี่แป๊บเด้อ Oh no ดรอปอะไรพี่ ดาบแชง ตีบอสดาบดาบแชงคูดนะฮะ ไป ไปกันต่อ ให้เรามาด้านหลังตรงนี้ ก็จะมี รูนใจให้เราใส่อีกรอบนึง ขอให้เป็นรูนี้ สาธุ แล้วต้องเดินกลับ ไม่ใช่ โอเค ไปเกาะสโนว์ฮะ เนมซอส อ่า ไม่รู้ชื่อ อ่า อะไรวะ แมทแมนเนส อะไรอย่าง แป๊บนะ อาชีพอยู่เด้อ ขอลาแป๊บ จำชื่อสอด จำชื่อดาบไม่ได้อะ มันชื่อแมทเนสอะไรเนี่ย ใช่ปะ น่าจะใช่อันนี้ป่ะนะ ขอโทษด้วย ไม่ใช่หรอกมั้ง ขอให้ใช่ ได้ต้องไปเกาะคราว โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้ว เรียบร้อยฮะ ส่วนดอกกุญแจเราจะไม่หายนะ ไปตบบอสกัน ไปเลย ต้องรีบตบบอสนะ ไม่นั้นบอสจะหายไปเลยนะฮะ ถ้าไม่ใครตีมันอะ ถึงเวลามันจะบอกสามสิบนาทีก็เถอะ ไซเดน เฮ้ย ตีกันไม่ชวนเลยเฮ้ย ใจเย็น มา ก็มีโอกาสดีนะฮะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวผลนี้กันด้วย นะ ก็เป็นผลอะไรเอ่ย เป็นผล เอ่อ ผลเงาที่ยังไม่เข้ามา ก็มารีวิวผ่านๆกันนะฮะ แอดลี่กันมายัง แอดลี่มาให้หมดสิว่า ฮัลโหล ฮัลโหล แอดลี่ไม่หมด เดี๋ยว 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 เดี๋ยวโดนขโมยห้าหัว เอาล่ะ พร้อมละ ตอนนี้ผมมีกุญแจอยู่ มัน ผมไม่แน่ใจว่าสามารถเสกได้กี่รอบนะ ต่อเซิร์ฟอะ ส่วนดาบก็ไม่รู้โอกาส drop นะ ไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ เดา ผมเดาว่า ห้าสิบ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้น เนื่องจากตีครั้งเดียวได้ครับ น้องๆ มาแล้วน้องชาย โอ้ย โดนอะไรห้าพันวะ ชิบฉับชิบฉับช่วงชิง ไปไหนแล้วอะ บอสอะ อ๋อเจ้าบอสสายฟ้า ลงมาตีกันสิว่าจะอยู่ด้านบนทำเพื่อ โอ้ยแหลกเกิน ผมไม่อยากให้กุญแจหายฮะ มาตีกัน บอสไปไหนอะ Where Where are you Why What บอสอะ บอสล่ะ บอสอะ ไปไหนอะ เอ้า บอสอะ เอ้า เอ้า เอ้าแล้วนะหาบอสแป๊บ ไม่มี จะบอกบอสว่าหายไปแล้วอะ ใช่ บอสหายไปไหน ใช่ พี่งงกันบอสหายไปไหน Why เอ้า แอดฮะ ถ้าแอดเห็นคลิปนี้ ฝากจัดการไอ้บอสแชงคูดหน่อย เหมือนว่ามันจะหายไปแล้ว หายไปไหน ที่เดิมอะ กลับที่เดิมไหม เอ่อ Master Calling ไม่มี เมื่อกี้แม่พี่เอง ปล่อยไป เอาล่ะ ก็คลิปนี้มาสอนเสกบอสเฉยพอ เนื่องจากบอสมันหายไปไหนไม่รู้นะฮะ เอาล่ะ เอ่อ ก็วันนี้ลาไปก่อน เจอคลิปหน้า ก็การแต่งตัวนี้เป็นการแต่งตัว เอ่อ บอกกันนะ ไอการแต่งตัวเนี้ยเป็นการแต่งตัวประจำของพี่นะ เอาล่ะ เจอคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย